อันนี้คือหอยชักตีน หอยชักตีนนี้เป็นชื่อของหอยจากจังหวัดกระบี่ ฉะนั้นหอยชักตีนเนี่ยคือรับประทานหอยทุกอย่างนี้รับประทานได้หมด ฉะนั้นก็หมายความว่าได้ไปจัดหามาให้ประมวลภาพว่าที่นี่มีหอยอะไรบ้าง ไปต่อเลย อันนี้หอยพลูจีบ หอยพลูจีบนี่คือมาจากจังหวัดตรัง หอยทั้งหมดเนี้ยอยู่ในป่าในดงอยู่ใต้ดิน ฉะนั้นเราก็ เอาหอยทั้งหมดเนี้ยมาให้ญาติโยมได้ดูว่าที่นี่มีหอยนานาชนิด ที่ได้อยู่ที่นี่เอามาจากที่นั่นที่นี่แต่เรามารวมกันหมายความหลายๆอย่าง เดินทางต่อเลยนำเสนอนานนะ เพราะมีเยอะนะ อันนี้คือหอยอยู่ที่วัดเรา เราดูแล้วเนี่ยเหมือนเอาหอยมาจากทะเลอันนี้เขาเรียกว่าหอยคลาง หอยคลาง
แล้วที่อยู่ด้านข้างผมก็จะเป็น
อันนี้คือหมายความอันนี้หอยสังนี่ มาจากอินโดนีเซีย มาดูหอยใหญ่ สิตา อันนี้คือมาจากอินโดนีเซีย หอยมือเสือ
อันนี้เขาเรียกหอยมือเสือครับหอยใหญ่
หอยมือเสือ
นี่ฮะ นี่ครับ
ใหญ่ๆนี่หอยมือเสือ มาจากอินโดนีเซีย อันนี้หอยสังหอยสังใหญ่ มาจาก หมายฟาร์มอินโดนีเซีย หอยฟาร์มหอยแฝด หอยแฝดก็คือหมายฟาร์มหอยเนี่ยติดกัน หอยติดกัน มาให้ญาติโยมได้ชมกัน เดี๋ยวไปชมหอยคู่
โต๊ะตัวนี้ครับนะมีอายุประมาณเท่าไหร่ครับพ่อครับ
อายุก็อยู่ในเกณฑ์ของประมาณเป็นล้านล้านปี ไม้ประดู่ ไม้ประดู่ส้ม เป็นไม้ของต่างประเทศไม้เขมร คงหาไม่ได้หาไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวผมพ่อพาชมนะฮะ
มาชมกับหอยเลย หอยนี้คือหมายความเป็นหอยที่จัดเอาไว้ เพื่อไม่ต้องการให้แตกระหว่างที่ขุดมาเนี่ยจะเป็นคู่คู่แบบนี้ เป็นคู่คู่แบบนี้ ฉะนั้นหอยเนี่ยเป็นหอยที่วัดเจดีย์หอยคือหมายความสภาพการเป็นอยู่ของหอยคือหนึ่ง เขาไม่ได้แยกออก แต่เราจำเป็นจะต้องแยกเพราะว่า มันต้องใช้เวลา ว่าเราจะจัดคู่อย่างนี้ทั้งหมดคงไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ลึกอยู่ถึง18เมตร เริ่มต้นตั้งวันแรกคือ6เมตรถึง18เมตรอันนี้หอยนางรมยักษ์เป็นคู่ อายุ8ล้านปี หอยขม หอยแครง หอยแครงกลายเป็นหิน ช่างภาพเดินเรื่อยๆนะ ล่มวางไว้ตรงนี้ลูก ล่มปู่วางไว้ อันนี้คือหมายความว่า เป็นหอยขม
เป็นหอย
เป็นหอยขม เป็นรูปหอยแต่มันเป็นหินหมดเลย นี่ยัง หอยแครงเป็นหิน ใช่อาวัสดีฉันนั่งลูกขอถ่ายทำนิด ใครดูน้ำ อันนี้คือเป็น หอยแครง
เนี่ยดูเลยครับ
หอยแครงแต่เป็นฟอสซิลไปหมดแล้ว อันนี้เป็นหอย ติดอยู่กับแร่เหล็ก ที่พบ ใต้บ่อหอย เป็นแร่เหล็ก ที่ติดอยู่กับหอย หอยยังติดอยู่เลย หลักฐานหอยยังติดอยู่
ชมกันได้ครับมาชมกันได้นะ
ขอติดตามเกี่ยวกับเรื่องหอยหอยนั้นมีหนึ่งเดียวในโลก ตำบลบ่อเงิน ตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีมีที่เดียวและแห่งเดียวฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องหอยหอยนั้นหมายความมีอะไรให้หมายความญาติโยมหรือผู้ชมรายการนี้ขอให้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องหอยนั้นมันเป็นของที่ ใช้ระยะเวลาที่จะได้ชี้แจงหมายความเป็นขั้นตอนวันนี้เป็นวันเริ่มต้นแล้วก็จะได้มีอะไรที่นำเสนอแล้วก็จะได้เล่าให้ฟังต่อไป
หลวงพ่อครับทิ้งท้ายนะครับผมอยากจะให้หลวงพ่อนะครับฝากคติธรรมสักนิดหนึ่งครับ
ชีวิตของเราเกิดมา จะต้องเน้นคือหนึ่ง ต้องรู้จักบุญคุณ คนทุกคนเกิดมาไม่รู้จักบุญคุณแล้วเนี่ยมันจะอยู่ยากแล้วจะไปต่อไม่ได้ เราอยู่ประเทศไทยรู้จักผลบุญคุณของแผ่นดินนี้แผ่นดินนี้มีบุญคุณกับเราเราลืมบุญคุณไม่ได้ต้องรู้จักบุญคุณต้องรู้จักบุญคุณของเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของปวงชนทั้งประเทศต้องรู้จักบุญคุณของพ่อของแม่ครูอาจารย์บุคคลที่รู้จักบุญคุณจะไปต่อได้นั้นสิ่งที่สมควรที่จะทำหน้าที่ทุกวันคือหนึ่งตั้งสติ มีสมาธิ ใช้ปัญญาคิด ว่าเราเป็นคนไทยสมควรที่จะทำหน้าที่ สิ่งสำคัญที่สุดเป็นผู้ให้และสักวันจะได้เป็นผู้รับชีวิตเกิดมาเป็นคนไม่เคยให้ไม่เคยช่วยไม่เคยรับผิดชอบ มันจะอยู่ต่อไปก็ไร้ค่าฉะนั้นชีวิตเกิดมาเป็นคนต้องทำหน้าที่หนึ่งเป็นผู้ให้สักวันจะได้เป็นผู้รับ หนึ่งทำให้ดีมองให้ไกลไปให้ถึงสิ่งสำคัญที่สุดชีวิตเกิดมาต้องเข้มแข็งและต่อสู้ต่อไปปัญหามีให้แก้ไม่ใช่มีให้กุ้มทุกสิ่งทุกอย่างหมดลมก็หมดเรื่องสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอยู่ที่การกระทำฉะนั้นคนที่รู้จักบุญคุณและกตัญญูรับรองว่าเจริญทุกคนขอเจริญพร
สาธุครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับ ช่องตี๋เมืองปทุมนะครับวันนี้นะครับ ก็พามาเที่ยววัดเจดีย์หอยนะครับ ได้ดูเปลือกหอยนะครับอย่างเต็มอิ่มนะครับคลิปหน้านะครับ ผมจะพามาดูนะครับ นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น
เป็นมุก
มุกนะครับ เป็นมุกนะฮะนี่ครับมีที่นี่ที่เดียวครับหนึ่งนี้หนึ่งเดียวครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าครับ
หนึ่งเดียวหนึ่งเดียว
ผมจะกลับมาที่วัดเจดีย์หอยนี้นะครับคลิปหน้าคอยติดตามครับสวัสดีครับ